น้ำขิงนะฮะช่วย ลดอาการไข้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าถ้าคุณ กำลังไม่สบายเนี่ย ถ้าคุณไม่สบายอยู่เนี่ย คุณจิบน้ำขิง เย็นๆเนี่ยมันช่วยลดอาการไข้ให้คุณด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วย เรื่องลดน้ำหนักเลย เพราะว่าน้ำขิงเนี่ยมันมีความร้อน เวลาคุณกินเนี่ยมันจะมันจะไล่ไงฮะ มันจะขับ ความร้อนในร่างกายนะครับ ขับ ขับไขมัน นะฮะ แคลอรี่ต่างๆ น้ำขิงเนี่ยช่วย จะเหมาะ น้ำขิงเนี่ยจะเหมาะกับสาวๆ สาวๆจะชอบมาก เพราะหนึ่งเนี่ย คุณดื่มไปเนี่ย คุณจะ ลดน้ำหนัก ช่วยในการลดน้ำหนัก แล้วก็ ต้านโรคเบาหวานด้วยนะ ป้องกันโรคเบาหวานเลย กินน้ำขิงให้เยอะๆ ดีมากนะครับ ไม่สบายก็ จิบ นะครับ จะช่วยลดไข้ แล้วก็ จะช่วยเรื่อง ความชุ่มคอนะครับ สมมติว่าถ้าคุณเจ็บคอระคายคออะไรเงี้ย เริ่มเป็นไข้ทานได้เลย นะครับ เดี๋ยวนี้เราไปดูวิธีทำน้ำขิงต้มกัน นะครับ ไม่ยากครับ เรามาดูวิธีทำกันว่า ทำยังไง ให้ไม่ขมนะครับ ประมาณไหนถึงจะไม่ขม หลายท่านที่กินเก่งๆแล้วเนี่ยชอบอ พวกทานสมุนไพรเนี่ย เขาจะต้มน้ำขิงแบบ น้ำขิงล้วนๆเลย แล้วก็ต้ม แล้วก็เอาใบเตยมา มานะครับ เพิ่มความหอม แต่ขอบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะก็ยังขมอยู่นะ ถ้าถ้า คนที่ ไม่ใช่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อายุเยอะๆเนี่ยเขาทานขมแหละ ว่าอย่างเราหรือว่า <coughs> อย่างเพื่อนๆหรือวัยรุ่นอายุน้อยๆอยู่อะฮะ ไม่ชอบขมเนี่ย ก็ต้องเติมน้ำตาลสักหน่อย นะครับ ต้องยังไงต้องเติมน้ำตาล แอบใส่น้ำผึ้งได้อะไรเงี้ยครับ มะนาวแอบใส่ได้ แล้วแต่ความชอบ นะครับ เพราะว่าถ้าต้มอย่างเดียวเลยเนี่ยขมแน่นอน แต่ผู้ใหญ่ชอบทาน ผมรู้จักผู้ใหญ่หลายท่านนะฮะ ที่แบบว่า ทำน้ำขิงแบบ ต้มน้ำขิงเลย นะครับ แล้วก็ใบเตยมาเพิ่มความหอมเลย ไม่ใส่น้ำตาล ผมลองทานแล้ว โอ้ ขมมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันครับ วันนี้ไปครับ ดับแรกนะฮะเราก็มา หั่นแง่งมันก่อน เห็นไหมที่มันเป็น ออกมานะฮะ ขี้ ตัวแง่งๆเนี่ย มันแยกกันก่อน เวลา นะฮะเวลาเราตัดอะไรมันจะได้ง่ายนะฮะ เป็นแง่ง สับออก แง่งมันเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็มาขูด ขูดเปลือกมันออกนะครับ ใช้ช้อนเลย ง่ายมาก ไม่ต้องใช้มีดที่ขูดนะฮะอันตรายเพราะว่า ตัวมันน่ะเป็นตะปุ่มตะป่ำบางทีเราไปขูดเนี่ย แล้วมันจะฉลับเข้ามือเราได้เนี่ยใช้ช้อน ช้อนธรรมดาเลย ช้อนธรรมดาขูดออกครับเปลือกมัน เนี่ยขูดออกง่ายนะฮะ ผมเห็น หลายคลิปใช้ ที่ขูดใช้คนใช้มีดอันตรายมากครับเดี๋ยวฉลับเข้ามือแล้วครับ นี่เราใช้ช้อนเลยใช้ช้อนให้ดูเลย ง่ายมาก เราขูดเพราะว่าเราจะได้ทำความสะอาดมันนะครับ ร้อยฮะก็ ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างนะครับล้างทำความสะอาด ล้างน้ำแล้วเราก็ เดี๋ยวมาเช็ด ให้แห้งอันดับต่อไปนะครับก็ นำมาผ่านะฮะ ผ่าครึ่ง ละลาย ผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ เอา สากนะฮะ มาทุบ ทุบให้มันพอแตกนะครับ ทุบไว้พอ ให้ให้มันพอแตกเฉย ให้ละเอียดก็จะให้น้ำ ขิงมันออกมาง่ายนะครับ ทุบเลย เวลาต้ม เวลาต้มขิงก็น้ำน้ำ น้ำมันจะออกมานะครับ ทุบ ไม่ต้องทุบแรงทุบแค่พอแตก แล้วก็เอาขิง ที่ ทุบแล้วนะฮะ ต้มน้ำครับผม ก็ขิงที่ ทุบแล้วลงต้มน้ำ จะได้จะเป็นสีขาวอยู่นะฮะดูดีๆนะฮะเดี๋ยวพอมันเดือดแล้วสักพักน้ำมันก็จะเป็นสีเหลือง นะครับ จากน้ำขิงนะฮะขิงออกมาเลยนะฮะ หอมหอม เป็น หวัดไม่สบายนี่สูดได้ครับสมัยก่อนเนี่ยแม่ต้มแล้วก็ให้ให้ยื่นจมูกสูด <laughs> สมัยเด็ก หอมมากครับ น้ำจะเริ่มเหลืองเรื่อยๆครับนี่ก็ปล่อยให้ เดือดระอุไปเรื่อยๆ สัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วกัน โอเค นะครับก็หนึ่งกระบวยนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ต้องใส่ ประมาณนี้ฮะเพราะว่า ขิงนี่ขมเอาเรื่องนะครับผม ขออนุญาต ใส่ประมาณนี้ แต่เรากินพวกน้ำผักน้ำผลไม้น้ำสมุนไพรไม่ควรติดหวานนะฮะเพราะเราต้องการ สุขภาพที่ดีอันนี้ไม่ได้หวานมากนะครับเพียงเราให้มันมีรส รสขมนะครับ จากตัวน้ำขิงเองนะฮะแต่อย่าตกใจนะฮะคนไม่เคยทานเดี๋ยวบอกว่าน้ำขิงขมเลยจะไม่อยากทาน ไม่ได้ขมขนาดนั้นนะครับ <laughs> ปล่อยให้เขาเดือดนะฮะพอเดือดแล้วเห็นไหมครับมันก็จะเหลืองเรื่อยๆเหลืองกลิ่นหอมมากแหละตอนนี้เพราะว่าเราเคี่ยวน้ำตาลต้มน้ำตาลอยู่ก็ให้ น้ำตาลผสมกับ ขิงนะครับแล้วเราก็แอบ ใส่เกลือนิดนึง เอาเกลือไปตัดหน่อยนะ นิดเดียวพอนะอย่าให้มันเค็มงั้นไม่อร่อย แล้วก็ ขอแอบใส่น้ำผึ้งหน่อยหนึ่ง แล้วขอแอบใส่น้ำผึ้งหน่อยหนึ่ง <laughs> คนชอบแอบ เติมรสนิดๆหน่อยๆนะฮะ อันนี้อร่อยแล้ว เราก็ปล่อยให้เขาเดือด คนสักหน่อย อืมหอมมาก ทีนี้เราก็ คนอีก สักนิดแล้วก็ทิ้งไว้สัก เอาสักสิบนาทีแล้วกันนะให้มันเข้าเนื้อให้ความร้อนนะครับ ที่มันเดือดมันเคี่ยว น้ำตาล เกลือและน้ำผึ้งที่เราผสมนะครับ ให้เขา ให้ความร้อนมันไปละลาย นะครับ โอเคแล้วเราก็ รอ สิบนาที ปิดแก๊สแล้วก็ ใส่น้ำแข็งยกเสิร์ฟได้ครับ ยังไงฝาก กดไลค์และช่วย ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ดีๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ